สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Anfinity นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมเข่งชุบไข่กันค่ะ ขนมเข่งของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีไส้มะพร้าวซึ่งออกรสหวานๆนะคะ เราก็จะเอาขนมเข่งนี่แหละมาลอกเปลือกลอกใบตองออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเนื้อมันนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนนี้อาจจะเหนียวติดมือหน่อยนะคะ แนะนำให้ทาน้ำมันค่ะ ลดการหนึบติดมือนะคะ หั่นหั่นหั่นแบบนี้นะคะ แนะนำให้ชุบชุบน้ำมันก่อนค่ะ เราไม่ได้ชุบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาแป้งทอดกรอบนะคะ มาผสมกับไข่ค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แป้งที่เราใช้นั่นก็คือจะเป็นแป้งโกกินะคะสำหรับใครที่จะใช้ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้เลยนะคะ คนคนคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็เอาขนมเข่งนี่แหละมาคลุกไข่ แล้วก็ลงไปทอดนะคะ ขั้นตอนการทอดนี่คือต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ อยากจะบอกว่านี่ค่ะ กว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ ก็ให้หยดทดสอบก่อนค่ะ เอาลงไปเลยจ้า นี่จะบอกว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะพองนะคะ เหมือนกล้วยทอดเลยค่ะ กินแล้วแบบโอ้โห อยากกินแล้วอ่ะ ทอดทอดทอดเสร็จนะคะ อ่า มากรองน้ำมันออกกันเลย นี่ค่ะ เหมือนกล้วยไหมคะ กล้วยทอด หรือหรือนักเก็ตนี่เอง อ่า หั่นออกมานะคะ เนื้อก็จะเป็นโมจิ น่าทานมากๆเลย